ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Rita Kitcat และนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะชื่อ map ว่า Brookhaven RP นะแล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าจะมาทำตลาดนัดตรุษจีนในเมือง Brookhaven RP นั่นเองค่ะเย้พี่ริต้าค่ะซันนี่เปิดร้านทับร้านหนูมันทำให้ไม่มีทางเดินสวยๆอ้าวทำไมทำงั้นล่ะโหพื้นที่800ล้านเอเคอร์พี่ริต้าเอาทำไงอ่ะเอานั่นแหละค่ะก็เห็นน้องนะคะมาในธีมตรุษจีนนะคะดูจากการแต่งตัวน้องกันก่อนโซ่ด้วยปุ๋ยโยหลายนะนี่โอ้โหดูซันนี่ค่ะดูหน้าซันนี่เขานะคะโอ้โหมาในธีมจริงจังมากๆเลยนะคะพร้อมกับชุดกี่เพ้านั่นเองนะคะจริงมากค่ะ777คืออะไรพื้นที่100 ล้านเอเคอร์น้องไม่ต้องมาแบบว่าตั้งร้านซ้อนทับกันนะคะเพราะพื้นที่มันเยอะมากก็นั่นแหละค่ะแล้ววันนี้นะคะคนที่จะมาร่วมเดินตลาดนัดนะคะตรุษจีนกับพี่ริต้านะคะมีน้องออมวชีนะคะน้องนิดาน้องกระแตนะคะน้องเซนนะคะน้องฟออีฟน้องมีนน้องยี่หวาแล้วก็ซันนี่นั่นเองนะคะวันนี้คนน้อยนะคะสงสัยช่วงนี้เด็กอาจจะสอบกันเยอะๆนะคะก็เลยมีมากันแค่นี้แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะวันนี้มันก็ตรงกับวันตรุษจีนแล้วก็เลยอยากมาทำคอนเทนต์ตรุษจีนนะคะหวังว่าวันนี้ที่ลงเนี่ยจะได้ลงวันตรุษจีนจริงๆนะคะไม่แน่ใจว่าแบบจะมีอะไรผิดพลาดไหมนี่มีคอปเตอร์เพิ่งมาด้วยนะคะมาใครนะคะที่อยากเข้ามาร่วมเล่นกับพี่ริต้าแบบนี้นะคะอย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวแคทนะคะที่ตัวโปรไฟล์พี่ริต้านะคะโปรไฟล์ IG พี่ริต้านะคะ rita_kitcat ตรงโปรไฟล์จะมีเขียนของครอบครัวคิทแคทอยู่นะคะน้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวิวอากิกับริต้านั่นเองแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทนะคะที่น้องๆใส่อยู่ด้วยนะคะสีแดงด้วย7 Robux เท่านั้นนะคะมีสีเขียวฟ้าม่วงส้มแดงเขียวนั่นเองนะคะวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเข้าเคชั่นได้เลยนะและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเราไปเริ่มดูตลาดนัดตรุษจีนในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะไปกันค่ะไปค่ะเปิดคลิปเสร็จแล้วคือจะบอกว่าน้องบอกหนักขวาจังจริงป่ะค่ะคือจะบอกว่าน้องๆอาจจะเห็นว่าแบบพี่ริต้าเปลี่ยนไปคือไม่ใช่พี่ริต้าตัดหน้าม้าเพราะว่าพี่ริต้าไม่มีหน้าม้ามานานมากแล้วแต่ตอนนี้กลับมาตัดอีกแล้วนะคะเอ้ยแล้วน้องเซนนี่คืออะไรอะ Welcome to ตลาดนัดตรุษจีนกรุณาซื้อตั๋วก่อนเข้าตลาดโอเคไปค่ะเขามีขายตั๋วเอ้ยขายตั๋วด้วยนะคะนี่แล้วใครขายอะทางเข้าขายตั๋วไม่ทราบว่าใครเป็นคนขายตั๋วเอ่ยอ๋อนี่นะคะนี่เรามีน่าจะเป็นน้องมีนป่ะดูจากทรงหน้าแล้วมากี่คนคะ100 คนค่ะ100 คน100 บาทค่ะเอาเก็บเงินที่พี่ริต้านะคะไม่เก็บเงินที่คอปเตอร์ค่ะมีคนแซงเฮ้ยใครแซงอย่าทำนิสัยไม่ดีนะคะเราจะต้องตามคิวนะคะตามหลักพลเมืองไทยพลเมืองไทยนะคะโอเคได้ตั๋วแล้วเย้เราได้ตั๋วในการเข้างานแล้วนะว่านี่ผีดิบที่ไหนนะดูหน้าผีคุณครูหรือเปล่าเนี่ยน่ากลัวมากมาเรามาร้านแรกกันเลยดีกว่าค่ะขายเสื้อผ้าฟรีลูกโมงฮะฟรีลูกโมงเสื้อผ้า50 บาทเท่านั้นเสื้อผ้า10 บาทเท่านั้นฟรีลูกโมงด้วยคืออะไรอะลูกโมงคืออะไรอ้าวสวัสดีค่ะแม่ค้าออมวชีนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ค้าออกมาชี้แต่งตัวน่ารักมากเลยจู้จู้ปุ๋ยยั่วหลายเอ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านเสื้อผ้าของอวชีเองค่ะเสื้อผ้าราคา 50 บาทค่ะฟรีลูกโป่งด้วยค่ะถ้าเลือกชุดเสร็จแล้วก็จ่ายเงินที่เคาน์เตอร์แล้วแม่ค้าจะเอาลูกโป่งให้เลยค่ะ
โอเคโอเคโอเคมาขายเสื้อผ้าฟรีลูกโมงลูกโป่งนะคะจริงๆแล้วลูกโป่งนะคะไม่ใช่ลูกโมงเดี๋ยวเรามาดูเสื้อที่เข้ากับเราดีกว่าแต่ว่าจริงๆเรามาในเสื้อสีแดงเราก็อยากได้เสื้อสีแดงนะเราขอเสื้อสีแดงได้ไหมมันจะสีแดงให้ไหมไม่เอาจะเอาสีแดงเราจะเปลี่ยนจนกว่าจะได้สีแดงจู้จู้ป่วยยั่วหลายใช่ไหมเราอยากได้สีแดงเดี๋ยวเราต้องกดสีแดงเรากดสีแดงแล้วแต่มันไม่ได้สีแดงเอาอันนี้ก็ได้ค่ะอันนี้ก็น่ารักนะคะเอาตัวนี้ค่ะเอาตัวนี้ค่ะอยากจ่ายเงินจังเลยกระแตนะคะแล้วบทเป็นบริการดเดี๋ยวเขาจะจ่ายตังค์ให้เรานะคะเอาตัวนี้ค่ะเท่าไหร่คะ50 บาทจ่ายตังค่ะใครก็ได้จ่ายเราไม่จ่ายเอาลืมหยิบลูกโป่งเนี่ยค่ะเขาให้ลูกโป่งแล้วนี่โจ้โจ้ป่วยอะไรเอาลูกโป่งสีแดงด้วยขอบคุณค่ะ จ่ายตังค์เราได้ลูกโป่งเลยขอบคุณค่ะไปร้านต่อไปกันอันนี้ร้านขายเสื้อผ้าจบแล้วนะคะตลาดตรุษจีนก็จะมีสปอตไลท์สีแดงนะคะโอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราควรถ่ายปกก่อน
ร้านอินิฟาหมาล่าอ่างเปาโคมไฟ เกี๊ยวทอดและถั่วราคา 30 ต่อ 2 ชิ้นเท่านั้น
30 บาทต่อ 2 ชิ้นเท่านั้นแปลว่าถูกมาก30 บาทเหรอต่อ 2 ชิ้นเกี๊ยวใช่ปะเกี๊ยวทอดและถั่วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร้านนี้นิดาเป็นคนขายนะคะกับ For Eve แน่ๆมีกี่ร้านเนี่ยรู้สึกว่าวันนี้จะมีร้านว่าเยอะนะคะคนน้อยมาก
สวัสดีค่ะร้านเราชื่ออินิฟาวงเล็บอีฟนิดาผสมกันนะ
ช่างคิดอ่ะน่ารักจัง
วันนี้ร้านเราขายหม่าล่าเปาโคมไฟและอื่นๆเชิญดูได้เลยค่ะ
หม่าล่าอ่างเปาและโคมไฟนะคะเราลองเข้ามาขายตัวนี้ด้วยน้องบีนนี่ตัวอะไรเนี่ยบริการบุคคลขายตั๋วแล้วนี่อะไรเนี่ยจุดคิดเงินนะคะอ๋อสั่งได้เลยนะอ๋ออันนี้คือพวกเทียนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็อันนี้คือหม่าล่าไว้นั่งกินอุ้ยแล้วมีอะไรเผาอ่ะขายเซนเผาเหรองงมากเซนเผาน้อง
ออกไปค่ะแอบบอกนะคะสุ่มรับอ่างเปาเนอะ
อุ้ยวันนี้จะมีอ่างเปาด้วยเขาจะมีการสุ่มให้อ่างเปาด้วยนะคะนั้นเอาอะไรดีเอาเกี๊ยวทอดค่ะ2 ชิ้น
เชิญลูกค้าเป็นระเบียบด้วยนะคะ
ต้องต่อคิวตรงไหนอะงงมาก
รับอะไรดีคะ
อ๋อรับตรงนี้ใช่ไหมเอาเกี๊ยวซ่า2 ชิ้นค่ะนี่มาแล้วค่ะ
อย่าเพิ่งไปนะคะ
นี่แต่เราได้เกี๊ยวซ่าเลยอันนี้คือเกี๊ยวซ่าก็คล้ายๆอยู่อย่าเพิ่งไปนะคะทำไมคะมีลุ้นรับอ่างเปาอุ้ยอันนี้คือเท่าไหร่คะเนี่ยอันนี้คือเท่าไหร่คะเนี่ยเราได้อ่างเปาเหรอคะอุ้ยเราได้ลุ้นรับอ่างเปาเราได้อ่างเปาด้วยว่าแต่อันนี้คืออ่างเปาเท่าไหร่สู้สู้ป่วยเยอะหลายแปลว่าอะไรไม่รู้นะคะเฮ้ยดูซันดี้เด็กนะคะเด็กเกเรนะคะเป็นอันธพาลพันถล่มเมืองคิดแคทนะ
ให้ตังค์ถูกคนไหมหรือผมเบอร์ให้พี่ริต้าซื้อเกิน40ได้อ่างเปาค่ะ
เอาแล้วเราไม่ได้เหรอจริงให้ตังค์ผิดคนมาให้พี่ริต้าตอนแรกก็งงคิดว่าพี่ริต้าได้อ่างเปางั้นเอาเพิ่มอีก2ค่ะจะได้ลุ้นรับอ่างเปา อยากได้อั่งเปาค่ะ
มานี่ค่ะ
โอเคไปไหนไปไหนอ๋อนี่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 ดูรับอั่งเปาตรงนี้คือจุดคิดเงินนะคะนี่เขามีหลายจุดนะคะให้เลือกใช้กัน
คุณริต้า
นี่ค่ะมาแล้วค่ะอาหารมาแล้ว
คุณริต้าซื้อไป80 บาทนะคะ
โอเคค่ะ
เงินสดหรือสแกนคะ
เงินสดค่ะจ่ายที่เคาน์เตอร์ค่ะหรือใครก็ได้สักคนหนึ่งพี่ถือตังค์อยู่
พร้อมที่จะลุ้นเลยใช่ไหมคะ
พร้อมค่ะไหนดูซิว่าเราจะได้อะไรเท่าไหร่
ลุ้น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 รางวัลใหญ่ 3,000 เลยนะ
อุ้ยลุ้นลุ้นลุ้นจริงๆลุ้นจริงๆตือดือดือดือตือดือดือดือตือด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 ือและรางวัลอั่งเปาที่เราได้นั่นก็คือ แต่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 ยังไม่พออีก
บอกพี่ริต้าด้วยนะว่าโอนได้ ถ้าไม่รับหัก
อ๋อนี่ไงเนี่ยรับแล้วรับแล้วรับแล้วค่ะรับแล้วได้เท่าไหร่คะลุ้นค่ะลุ้นอันนี้คือเท่าไหร่อ่ะ
เลือกเลขมาค่ะ
9ค่ะเอา1ถึง5 1ถึง5เหรอเลข4ค่ะเพราะว่ามันเป็นเลขไม่มงคลในภาษาจีน
ยินดีด้วยค่ะได้รับ 1,500 บาท
ว้ายได้ 1,500 ดีใจด้วยนะคะเชิญบนโต๊ะหยิบไปเลยค่ะหยิบเงินได้เลยแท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 เฮ้ยเราได้อั่งเปา 1,500 ค่ะปีนี้ สุดยอดนี่มันเยี่ยมจริงๆเลยขอบคุณค่ะ
ใครได้รับซองแล้วออกไปได้เลยค่ะ
น้องออมวชีนะคะได้อั่งเปา 1,300 บาทไปนะคะร้านต่อไป
ขายประทัดแจกอั่งเปาขายชุดตรุษจีน
นะตรงนี้ขายประทัดนะคะ
นี่ห่าวช่อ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 สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ร้านซันนี่
นี่ซันนี่ตัวตึงของเราห้องลองชุดนะคะเขาน่าจะขายเสื้อผ้านะคะ
ซื้ออันไหนก่อนดีคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเข้าไปเลือกซื้อดูนะคะมีห้องลองชุดให้ด้วยลองชุดตรงนี้เหรอแต่ว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวนะโอเคเราลองชุดก็ได้เรากดข้างนอกนะคะแล้วเราก็ใส่ข้างในเฮ้ยนี่ชุดนี้ก็โอเคนะมันเป็นคลุมสีแดงด้วยเอาตัวนี้ค่ะเอาตัวนี้เอาตัวนี้ค่ะเอาตัวนี้พูดแบบพี่จองกับพี่คาเรนนะคะเอาตัวนี้20
บาทค่ะ
มีโปรไหมคะ20 บาท20 บาทพอมีโปรอะไรไหมฮะ
ใครวางอะคะ
วางอะไรแล้วตรงนี้คืออะไรเนี่ย <laughs> มีไว้ทำไมเนี่ยซื้อประทัดอ๋อมีไว้ซื้อประทัด
โปรลดเหลือ2 บาทค่ะ
ขอบคุณค่ะคอปจ่ายตังค์ให้คอปจ่ายตังค์ตอบคำถามได้ตังค์ซื้อประทัดจ้าเราต้องซื้อไปประทัดซื้อประทัดประทัดขายไงคะไหนๆเขาก็ตั้งแล้วร้านแล้วนะคะเราก็ช่วยเขาซื้อหน่อยเหลืออีก1 2 3 4 ล้านเยอะอยู่นะ
40 บาทจ้า
เอาประทัด อันหนึ่งค่ะ
เมื่อกี้นี้ก่อนที่พี่ริต้าจะบอกจ่ายแล้ว
โอเคค่ะขอบคุณค่ะอันนี้นะประทัดโอ้โหประทัดดังปิ้วเลยนะคะดังปิ้วเลย
ต่อไปตอบคำถามรับตังค์ 10,000 บาทค่ะ
เอ้าตกล่วงเลยนะตอบคำถามรับตังค์ 10,000 บาทรอแป๊บนึงนะฮะไปตอบคำถามรับตังค์ 10,000 บาทเชียวนะเล่นใหญ่มาก ปึ๊บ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 มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วฮะตอบคำถามรับตังค์ 10,000 บาทตรงไหนอะตรงนี้เหรอคะตอบคำถามตรงไหนคะหิวค่ะนิดาบอกหิวเฮ้ยตรงนี้ก็อยากกินร้านปิ้งย่างด้วยเหมือนกันแต่ว่าตอบคำถามตรงไหน
ตรงนี้ค่ะ
โอเคค่ะถามมาเลยค่ะคำถามแรกหมูมีกี่คำถามนี่ <laughs> น่ากลัวมากเปิดไพ่ให้หน่อยค่ะคืออะไร
วันตรุษจีนมีไว้ทำไม
เพื่อเฉลิมฉลองวันปีใหม่ของจีนค่ะไว้กินเป็ดค่ะ <laughs> วันตรุษจีนมีไว้ทำไมไว้กินเป็ดค่ะมันน่าจะเป็นวันตรุษจีนของคนจีนเขานะคะเอ้ยวันปีใหม่ของคนจีนเขาค่ะ
ริต้ามารับรางวัลค่ะ
มาค่ะนี่รับรางวัลยิงหัวก่อนเลยทีหนึ่งโอเคเฮ้ยอะไรเนี่ยมาแล้วมาแล้วนะคะขอบคุณค่ะได้อั่งเปาค่ะคำถาม2โอ้มีหลายคำถามด้วยคำถาม2อ่ะคำถาม2มามีไว้ไถอั่งเปาน้องเจนบอก
ว่าตรุษจีนวันที่เท่าไหร่
9วันไหว้10วันเที่ยวค่ะ9วันไหว้10วันเที่ยวค่ะ8วันจ่ายใช่8วันจ่าย9วันไหว้10วันเที่ยว
ริต้ามารับรางวัลค่ะ
โอ้เงินเยอะนะคะเงินเยอะไปหมดอ่ะมาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ100,000มี5คำถามโอ้คำถามเยอะด้วยน้องเซนบอกงอนนะคะงอนเหลือ3คำถามโอเคค่ะมาเหลือ3คำถามแค่ปริต้าก็กินหมดแล้ว
วันตรุษจีนกินอีหยัง
กินเป็ดไก่ค่ะขนมเทียนขนมเข่งกินเป็ดกินไก่ค่ะวันตรุษจีนแล้วก็ขนมเทียนขนมเข่งทองหยิบทองหยอดเอ่ยเจนมารับรางวัลเอ้ยนานๆทีเจนจะได้รางวัลมา
วันตรุษจีนใส่ชุดสีอะไรคะ
แดงค่ะว้ายพี่ผิดพี่ผิดไปพิมพ์อาดง
ริต้ามารับรางวัล
ถึงแม้ว่าพี่ริต้าจะพิมพ์ว่าอาดงน้องเซนงงพี่ริต้าพิมพ์ว่าอาดงแต่ได้รางวัลขอบคุณค่ะคำถามสุดท้ายปะพี่ริต้าพิมพ์ว่าอาดงแต่ได้รางวัล
ไม่เรียกพี่เหรอ
อ๋อริต้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราสวมบทบาทคำถามสุดท้ายค่ะเราพร้อมค่ะพร้อม
ทุกคนชอบวันตรุษจีนหรือไม่เพราะอะไร
ชอบเพราะได้อั่งเปาเฮ้ยน้องเซนพิมพ์ก่อนนะพี่ริต้าพิมพ์ผิดด้วยเซนไปเอารางวัลเลยไป
ชอบค่ะเพราะว่าเป็นลูกครึ่งจีน
อุ้ยน้องมีนเป็นลูกครึ่งจีนด้วย
เราไม่ได้เหรอคะจ้อยในริต้าเดี๋ยวโอนให้นะคะ
โอเคค่ะ แล้วก็ทุกคนด้วยขอบคุณค่ะ
มารับรางวัลทุกคน
ขอบคุณค่ะไปร้านต่อไปกันหิวแล้วค่ะมาร้านปิ้งย่างพี่ริต้าว่าไงคะสวัสดีค่ะแม่ค้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับค่ะ
ไปร้านอารินก่อนก็ได้ร้านอารินอยู่ไหนอะร้านอารินอยู่ไหนอารินบอกอารินต้องไปแล้วมาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วสวัสดีค่ะไม่ดูดวงเหรอคะอย่าเพิ่งมาร้านอารินก่อน
ริต้าลืมร้านกระแต
มารับบัตรค่ะโอเคค่ะจุดรับบัตรคอนเสิร์ต
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คอนเสิร์ตของตลาดนัดตรุษจีนนะคะวันนี้นักแสดงชื่อว่าคุณอารินค่ะก่อนเข้ากรุณารับตั๋วคอนเสิร์ตก่อนนะคะ
โอเคค่ะอันนี้คือตั๋วเหรอคะขอตั๋วหน่อยค่ะโอเคได้ตั๋วมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะได้ตั๋วแล้วเชิญทำการแสดงเราตัวเอ้ยนี่มานั่งหน้าเวทีเขามีเวทีให้ด้วยนะคะเรามานั่งหน้าเวทีกันดีกว่านั่งมาเลยค่ะมานั่งดูการแสดงกันนี่มีหูพื้นที่เยอะเลยนะคะ
นั่งได้เลยนะคะทุกคน
นั่งได้เลยค่ะนั่งได้เลยนี่วันนี้นะคะคุณชงเฉเฉินนะคะเขาจะมาร้องเพลงจีนใช่ไหมมารออยู่นะคะรออยู่นี่สนุกสนานมากเลยนะทางฝั่งผู้ดูนะคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้นะคะ เราจะสุ่มผู้โชคดี3ท่านเอามาร้องเพลงตามที่เรากำหนดไว้
เอาอันนี้ไม่ใช่คอนเสิร์ตหรอคิดว่าคุณอารีจะมาร้องเพลง
ลุ้นอีกแล้ว
โอ้ my god โอเคค่ะร้องเราได้อะไรคะลุ้นมากค่ะเฮ้ยแล้วพี่ลิต้ายืนได้ไงเนี่ยงงมากน้องนั่งกันหมดนี่ขนส่งแรงงานพม่าชัดๆ
ถ้าร้องถูกเราจะมีรางวัลให้ด้วยค่ะ
โอเคค่ะโอเคค่ะเริ่มเลยค่ะเริ่มเลยเพลงแรกฟ้ารักพ่อ <laughs> เราชิงออกเลยด้วยใครร้องคะ
ผู้โชคดีก็คือน้องมีนค่ะ
เย้ไปค่ะน้องมีนออกไปร้องเลยอย่าทำให้ชื่อเชี่ยเฉียงเสียชื่อเฉียงนะฮะ
ขอไมค์ค่ะ
โอ้โหมีการส่งไมค์ให้ด้วยล่าสุดคนขายตั๋วมาเป็นคนร้องเพลงแทนแล้วนะคะ
ไม่ชื่อคือแดดดี้หมดใจเลยที่ฟ้าให้พ่อ รักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะคอยพ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้ พ่อโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหม พ่อค่ะอย่าร้องนานมากค่ะแม่กำลังจะปิดไฟนอนแล้ว
ชนะค่ะเอ้าชนะเลยนะคะโอเย เย่ อลินบอกอย่าร้องเยอะนะคะแม่หนูกำลังจะตัดเน็ตแล้ว
และรางวัลที่ได้ก็คือ
อะไรโทรศัพท์บอย iPhone 15 Pro Max 512 GB สีไทเทเนียมเหรอ
iPhone 15 ค่ะ
จริงด้วยปรบมือค่ะดีใจด้วยค่ะปรบมือเฮ้ยไม่มีใครปรบมือเลยอะปรบมือไงนะไม่มีให้ตบมืองงมาก
ต่อไป
ยังมีอีกเหรออลินแม่หนูยังไม่ตัดเน็ตใช่ไหมลูก
เพลงนั่งชิวอยู่ริมหาดทราย
เฮ้ยพี่ริต้าต้องได้แหละณจุดๆเนี้ยบอกเลยว่าต้องได้เพราะว่าพี่ริต้าเนี่ยคือต้นกำเนิดของนั่งชิวอยู่ริมหาดทรายไม่ได้เป็นญาติใดกับคนร้องเลยงงมากพี่ริต้าหรือเปล่าใช่ไหมพี่ริต้าไหมผมขอเพลงนี้ผมขอ
นิดาบอกหนูไม่ยอมหนูก็อยากร้องเหมือนกันและผู้โชคดีก็คือ
ผมเตรียมออกแล้วนะคุณริต้าค่ะเย้มาแล้วมาแล้ว ขอไมค์ด้วยค่ะ
นั่งชิลอยู่ริมท้ายรถ
นั่งยิ้มโอ้ยบัง นั่งยิ้มแล้วจากไปเราต้องเต้นกันหน่อยนะคะ
ยังไปคิดถึงอยู่แต่เขา ไอเราไม่อยากจะเหงา ความคิดถึงผ่านไลน์
เย้ ขอ1,000,000ค่ะเย้เรามี acting นะคะในการเต้นด้วยขอ1,000,000ค่ะ เฮ้ยสิ่งที่เราได้ก็คือ iPad mini Gen 65 นั่นเองเย้ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปค่ะเพลง
เพลงอะไรแม่หนูบอกอลินลูกตอนนี้แม่อยู่ตรงคัทเอาท์แล้วนะแม่จะสับคัทเอาท์แล้วนะลูก
เพลงอะไรก็ได้ค่ะร้องตามใจเลย
โอเค
และคนที่จะได้ร้องก็คือนิดาสุดสวยค่ะ
มีการเดินถอยด้วยดีไม่เดินตกลงไปเดี๋ยวเราจะช่วยฉายแสงให้นะฮะส่งไม้เลย
สาวสาวเต้างอยลอยคอยอ้ายเฮ้เต้างอยลอยคอยอ้ายเฮ้ยเต้างอยลอยคอยอ้ายเต้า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  เต้างอยเต้างอยเต้าเต้าเต้างอย น้องมีนบอกอยากร้องแบบนี้อะสาเหตุอยากร้องเพลงที่พี่ตาไม่รู้จักอีเต้างอยรอคอยอ้ายเต้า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  เต้างอยเต้างอยเต้างอยเต้าเต้าเต้างอย
เย้ ผ่านยัง
พ่อค่ะ
โอเคค่ะ ไม่งั้นจะเต่าต่อแล้วนะ รางวัลนะคะรางวัลคืออะไร
เพลงนี้ค่ะพี่ติมบังตาแม่จ้าพี่บังหนู
คือเพลงอะไรขอ10 ล้านเนาะได้โน้ตบุ๊กนะขอ10 ล้านได้โน้ตบุ๊ก ขอบคุณค่ะ
ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายอ้าวร้านดูดวงหายเหรออ๋อนี่มาโอ้กระแตกลับจุดมาเรามาดูดวงก่อนเฮ้ยขอดูดวงก่อนขอดูดวงก่อนขอดูดวงก่อนขอแซงค่ะขอแซง ขอแซง แซงน้องนะแซงน้องขอดูดวงก่อนสวัสดีค่ะนี่เขาจะมาดูดวงนะคะ
สนใจดูดวงไหมคะ
สนใจค่ะดูดวงนะคะแม่หมอ ทรงได้เลยนะร้านเนี้ยทรงได้เลยที่แบบเป็นไม้ๆคือเขาอัปเดต prop เยอะมากให้เราแบบสามารถจัดร้านได้อย่างสวยหรู
ขอตอบพี่ริต้า
สนใจค่ะ
ชูมือขึ้นค่ะ
แล้วหมุนเหรอชูมือขึ้นยังไงอะชูมือขึ้นแล้วค่ะน้องไงต่อ <laughs> เซนชิงนั่งแล้ว
ตอนนี้ดาค่ะทำนายแม่นไหม
เฮ้ยแม่หมอคือเงียบไปเลยอะทุกคนดูสิแม่หมอเงียบไปเลยนี่เราอุตส่าห์ชูมือขึ้นแล้ว
แม่หมอหลับเหรอคะพี่ริต้าไม่นั่งเหรอคะ
ก็เขาให้ชูมืออ๋อชูมือแล้วนั่งได้แล้วเฮ้ยแม่หมอหลับแน่ๆเลยจังหวะนี้แม่หมอหาย
แม่หมอ
แม่หมอหายตอนนี้โล่งโจ้งเลยเหลือแค่ร้านปิ้งย่างกับร้านแม่หมอ
ดวงของคุณริต้าในปีนี้คุณริต้าจะได้ sub ใน YouTube 10 ล้าน sub และจะมีพี่ดีมบังตาอยู่ค่ะ
คืออะไรพี่ดีมบังตาคืออะไรคือใครอ่ะเขาคือใครเหรอคะ
ไม่รีบค่ะแต่คนรอ100 ล้านคนนะ
โอ้ยพี่ริต้าจะมี sub ใน YouTube 10 ล้านก็คือโล่เพชรใช่ไหมที่ยูทูบเบอร์อีก 8,000 ล้านคนที่เขาตอนนี้ล้าน sub แล้วเขายังทำไม่ได้เลย10 ล้านมันยากนะฮะขอบคุณเอาเป็นว่าขอบคุณนะฮะ ขอบคุณค่ะ ตรงมากๆเลย แม่นมากๆ แม่นดิแมนอะไร แม่นมากๆ นี่คำทำนายบอกไว้นะคะ หากว่าเธอได้เป็นแฟนฉัน เธอจะโชคดีที่สุดเลยอะไรนะขอบคุณค่ะ แล้วไม่คิดค่าครูเหรอคะ ค่าเงินเนี่ยดูดวง มีแจกอั่งเปาด้วยค่ะ ขอค่ะ ขออั่งเปาค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคล และยังยกมืออยู่นะเท่าไหร่คะ อันนี้ก็ดูดวงฟรีเหรองงมาก อ๋อ ดูดวงฟรีครับ นานเหมือนกันนะเนี่ย1 บาท ขอบคุณค่ะ หยอกหยอกเท่าไหร่ เอาจีจีหิวค่ะ อยากกินปิ้งย่าง โอ้โหเดือดเลยเดือด ร้านปิ้งย่างนะคะร้านปิ้งย่างยังไงเอ่ย รอทำนายอยู่ค่ะออมบชียังดูดวงไม่เสร็จ หิวค่ะอยากกินปิ้งย่าง สวัสดีค่ะ เจ้าของเหรอ
สวัสดีค่ะ
คุณเซนในปีนี้คุณเซนจะรวยและสวยมากค่ะ <laughs> ยินดีต้อนรับค่ะ เชิญกินได้เลยค่ะ อ๋อเข้ามาคือสามารถนั่งกินได้เลย อ๋อ อันนี้คือโซนนั่งรอ อันนี้คือโซนนั่งกินนะ เรามากินกันเลยค่ะ เราไม่รอแล้ว นั่งกิน โอเค อ้าวไม่ได้อีก นั่งกินแล้ว นี่ค่ะ อันนี้คือเนื้อไก่ปิ้งนะคะ ร้านบาร์บีคิวนะคะ ปิ้งย่าง เชิญกินได้เลยค่ะ อันนี้คือระบบดูแลตัวเองนะคะ นั่งเองกินเอง อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ เดี๋ยวเราต้องมี prop ด้วยนะคะ prop ในการกิน แซ่บๆค่ะ จริงค่ะ แซ่บมากเลยค่ะ อันนี้กำลังหั่นเนื้อหมูกินอยู่นะคะ แซ่บมาก เท่าไหร่คะร้านปิ้งย่างนี้ เท่าไหร่คะ จะซื้อกิจการต่อแล้ว อร่อยค่ะ พึบพึบพึบโอ้โหสับใหญ่สับใหญ่
แย่งไก่ แย่งไก่กูพี่กีกีคือพี่กวากเลย
390แพงจังค่ะ โอ้ยออมมาชิเลี้ยง โอเคค่ะ ออมเลี้ยง เก็บตังค์ที่ออมค่ะ เพราะเราไม่มีตังค์ เย้ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ลดให้เหลือ 2,000
อ๋อไม่ต้องลดค่ะเกรงใจมากตอนนี้หม้อไฟดูเดือดเวอร์ค่ะ
ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักกับคุณลิต้าครับ
เริ่มหิวในชีวิตจริงก็ไม่ใช่อะไรตอนนี้เคว้งมากตลาดวายไปหมดแล้วนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ การมาทำคลิปตลาดนัดคิทแคทนะคะเอ้ยตลาดนัดตรุษจีนนั่นเองนะคะบนหลังคานะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ลิต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝาก IG ด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นั่นเองนะ เพื่อที่น้องนะคะจะได้เข้ากลุ่มเข้าคุยแคทนะคะ ตรงหน้าโปรไฟล์ IG พี่ริต้านะคะที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทนะคะน้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทด้วยนะคะมี6สีนะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวนะคะ7 Robux เท่านั้นวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้เราจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเข้าเขียนแชทได้เลยนะคะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย新年快乐คิดว่าสวัสดีปีใหม่จีน